ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
มันอยู่บนดวงอาทิตย์อย่างนั้นหรือ เมื่อได้เห็นภาพลูกไฟขนาดใหญ่เซียวหงเหว่ยแทบไม่อยากจะเชื่อเพราะนางคิดว่าการเข้าไปยังดวงอาทิตย์นั้นไม่ใช่เรื่องง่าย มันเป็นแก่นพิภพ เย่เอ๋อกล่าวแกนกลางของดาวเสินติ่งดาวเคราะห์ระดับนี้ย่อมมีความร้อนรุนแรงและเป็นหลักฐานพลังงานของดาวเคราะห์เสินติ่งซึ่งพลังงานทั้งหมดที่ลอยล่องในดาวเคราะห์เสินติ่งล้วนมาจากแก่นพิภพ เจ้าตัวน้อยไร้กาจไม่เบาไม่นึกเลยว่าจะมีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้องค์สนมเหลียนยิ้มมันก็เป็นเรื่องดีสำหรับแก่นพิภพที่มากด้วยความอันตรายย่อมส่งผลให้ฝ่ายของเซียวหยวนปิ่งค้นหาขุมสมบัติได้ยากลำบาก สำหรับเฉินเซี่ยงมีความเข้าใจในเรื่องแก่นพิภพอยู่ไม่น้อยเนื่องจากเขาได้เป็นพี่น้องกับฮั่วหลินทั้งยังเข้าไปยังแก่นพิภพหลายครั้งหลายหน สิ่งที่เป็นอันตรายมากที่สุดสมควรเป็นอสูรแก่นพิภพดาวเคราะห์เสินติ่งเป็นดวงดาวระดับสูงส่งผลให้อสูรแก่นพิภพมีความแข็งแกร่งจนน่าพรั่นพรึงอย่างต่ำจะต้องมี90แก่นเทพให้เห็นนอกจากนี้มันยังควบคุมอำนาจพลังในแก่นพิภพได้ต่อให้เป็นเทวะจักรพรรดิบางทีอาจจะทำอะไรมันไม่ได้ ถึงกระนั้นแล้วมันก็ดูเหมือนว่าเทวะจักรพรรดิเสินติ่งเคยเข้าไปในแก่นพิภพยิ่งไปกว่านั้นเขากับอสูรแก่นพิภพอาจจะมีความสัมพันธ์ที่ดีมิฉะนั้นเขาจะไม่สามารถทิ้งขุมสมบัติไว้ในนั้นได้เย่เอ๋อกล่าว แมวตัวนี้มีความเป็นมาอย่างไรกันแน่ ไม่ใช่ธรรมดายิ่งนัก เซียวยู่หลันยื่นมือลูบสัมผัสเย่เอ๋อ ข้าเป็นแมวที่มาจากอาณาจักรเทพเกณฑ์ดาราเหมียวเหมียวเย่เอ๋อร้องเหมียวเหมียวออกมาเพื่อตอบรับ เซียวยู่หลันมีความเข้าใจเกี่ยวกับอาณาจักรเทพกฎเกณฑ์ดาราไม่น้อยเนื่องจากอาณาจักรเทพเกณฑ์ดาราเป็นโลกอันกว้างใหญ่แต่ละอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ล้วนคาดหวังให้ดินแดนของตนกลายเป็นโลกอันกว้างใหญ่เช่นเดียวกันกับอาณาจักรเทพกฎเกณฑ์ดาราทว่าการพัฒนาของดินแดนแห่งอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ทั้ง9กลับชะลอตัวลงมาเป็นเวลาช้านาน เจ้าตัวน้อยเจ้ารู้วิธีเข้าสู่แก่นพิภพหรือไม่ เซียวหงเฉวยกล่าวพร้อมลูบหัวของเย่เอ๋อ ฝ่าเข้าไปทางปล่องภูเขาไฟมันมีความอันตรายซึ่งพวกเราจะต้องมีความแข็งแกร่งในระดับหนึ่งทีเดียว เย่เอ๋อกล่าวทว่ายามนี้องค์หญิงยู่หลันมีเตาเทพ6วิธีก็สมควรเป็นเรื่องง่ายดาย เช่นนั้นพวกเรารีบไปกันเถอะ ใกล้ๆกับสถานที่แห่งนี้มีภูเขาไฟอยู่เซียวยู่หลันกล่าวแต่ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะยังคงอยู่ตามเดิมหรือไม่ ราชบิดาของเจ้าย่อมรู้เส้นทางเข้าสู่แก่นพิภพอันสะดวกที่สุดการครอบครองเก้าอี้บัลลังก์มังกรจะทำให้รับรู้เส้นทางนั้นองค์สนมเหลียนกล่าว พวกเราออกจากผืนป่ารกร้างแห่งอสูรกันก่อนสถานที่แห่งนี้ชวนขนลุกอย่างไรพิกลเฉินเซี่ยงกล่าวพร้อมเปิดทางผ่านมิติด้วยพลังมิติขั้นรุนแรงเมื่อผ่านเข้าไปมันจะทำให้ออกจากผืนป่าแห่งนี้ทันที นี่มันเป็นพลังมิติระดับสูงเจ้ากลับไปที่แดนสวรรค์คงได้บ่มเพาะฝึกฝนเป็นเวลานานมากสินะ แดนสวรรค์จะมีการผสานในอีกไม่ช้า ดังนั้นช่วงเวลาของแดนสวรรค์สมควรใกล้เคียงกับที่นี่แต่เวลาช่วงสั้นๆเจ้ากลับแข็งแกร่งขึ้นมากหมายความว่าเจ้าน่าจะฝึกฝนเบาะในข่ายพลังผกผันเวลาเซียวยูหลันสามารถคาดเดาได้อย่างแม่นยำระหว่างนั้นเซียวหงเหว่และองค์สนมเหลียนก็เข้าสู่ทางผ่านมิติ เฉินเซี่ยงยิ้มพยักหน้าพี่สาวยู่หลันรีบหน่อยยิ่งข้าเปิดทางผ่านมิตินานเท่าไรมันจะยิ่งใช้พลังงานมากขึ้น เซียวยู่หลันพยักหน้าแล้วจึงเข้าสู่ทางผ่านมิติจากนั้นเฉินเซี่ยงและเย่เอ๋อก็ตามเข้าไปเป็นลำดับสุดท้าย เมื่อผ่านพ้นออกมาพวกเขาก็ปรากฏตัวบนผืนทะเลทรายอยู่นอกเขตป่ารกร้างแห่งอสูร ข้าจำได้ว่าแถวนี้มีภูเขาไฟสมควรไปทิศทางนั้น เซียวยู่หลันแผ่นจานบัวหยกออกมาซึ่งมันขยายตัวกลายเป็นจานร่อนต่อมาเฉินเซี่ยงและคนอื่นๆก็ขึ้นไปยืนข้างบน ยามนี้เฉินเซี่ยงต้องการติดต่อกับหวังเจียนเทียนอย่างที่สุดแต่ก็ไม่รู้ว่าพวกเขาอยู่ที่ไหนหากว่ากลุ่มของฮังเจียนเทียนอยู่ด้วยก็จะช่วยให้การค้นหาขุมสมบัติง่ายดายยิ่งขึ้น จานร่อนทะยานไปอย่างรวดเร็วจนพวกเขาเริ่มมองเห็นปล่องภูเขาไฟขนาดใหญ่ ในยามนี้เฉินเซี่ยงและเย่เอ๋อก็ต้องตกตะลึงเนื่องจากว่าทั้งสองค้นพบพลังมิติที่ผันผวนรุนแรง มันเป็นผลกระทบของการผสานที่จะเกิดขึ้น เฉินเซี่ยงมองไปยังท้องฟ้าอันไกลโพ้นซึ่งเป็นทิศทางของแดนมหาเทพยามนี้ปรากฏคลื่นพลังมิติที่ผันผวนให้สังเกตเห็น สมควรเป็นเช่นนั้นแต่การผสานย่อมต้องใช้เวลาไม่ต้องพูดถึงห้วงมิติขนาดใหญ่ในช่วงเวลาแห่งการผสานจะต้องผ่านการผสานจากส่วนที่ยากที่สุดนั่นก็คือแก่นพิภพ เย่เอ๋อกล่าวไม่แน่ว่าเมื่อเรากลับไปที่แดนสวรรค์บางทีการผสานก็อาจจะยังไม่เสร็จสิ้น แดนสวรรค์เป็นโลกที่เพิ่งก่อกำเนิดจากการหลอมรวมเข้าด้วยกันกลุ่มคณะของเซียวอยู่หลันก็สนใจในเรื่องแดนสวรรค์อยู่ไม่น้อยพวกนางอยากรู้ว่าแดนสวรรค์จะแข็งแกร่งเพียงใดเมื่อผ่านการผสานครั้งนี้ เมื่อจานร่องบินมาถึงปากปล่องภูเขาไฟเฉินเซี่ยงก็มองเห็นว่ามันเป็นหลุมดำขนาดใหญ่ ภูเขาไฟแห่งนี้ไม่ได้มีการปะทุมานานมากแล้ว ดังนั้นพวกเราจะต้องใช้ความระมัดระวังในการเข้าไปเพราะภูเขาไฟอาจระเบิดได้ทุกเมื่อเย่เอ๋อกล่าวยิ้มยิ้ม ให้ข้าจัดการเอง องค์สนมเหลียนยกฝ่ามือขึ้นเหนือหัวฉับพลันก่อตัวเป็นพลังปราณสีน้ำเงินเข้มจากนั้นนางก็ปลดปล่อยเป็นลำแสงสีน้ำเงินเข้มพวยพุ่งพุ่งสู่เบื้องล่าง เซียวยู่หลันควบคุมจานร่อนให้อักหังทีนฉับพลันภูเขาไฟลูกนั้นก็ระเบิดเสียงดังกึกก้องปัง ภาพที่ทุกคนแลเห็นในยามนี้เป็นแสงพลังสีน้ำเงินปกคลุมไปทั่วภูเขาไฟลูกนั้น เฉินเซี่ยงอุทานขึ้นด้วยความตะลึงงันองค์สนมเหรียญภูเขาไฟทั้งลูกพินาศลงด้วยพลังของท่าน คาดไม่ถึงจริงๆว่าท่านจะเป็นผู้บ่มเพาะพลังเทพสุนีบาตบริสุทธิ์ ทีนี้เจ้าคงประจักษ์ดีแล้วว่าข้าแข็งแกร่งเพียงใด องค์สนมเหลียนหัวเราะหือเอาเถอะยามนี้ภูเขาไฟหายไปแล้วข้าจะต้องเปิดเส้นทางเชื่อมต่อกับแก่นพิภพดังนั้นเจ้าจะต้องช่วยสื่อสัมผัสตำแหน่งที่มีพลังงานความร้อน ระหว่างนั้นเย่เอ๋อก็ตะโกนขึ้นมาว่าบางอย่างกำลังพุ่งออกมาจากตรงนั้น หลังจากพลังแสงสีฟ้าจากไปเฉินเซี่ยงและคนอื่นๆก็แลเห็นลูกเพลิงกลุ่มใหญ่มันพุ่งตรงเข้ามายังทิศทางของพวกเขาด้วยความรวดเร็ว มันคือฝูงผึ้งอัคคีแก่นพิภพ เซียวยู่หลันกล่าวขึ้นระวังตัว ฝูงผึ้งอัคคีแก่นพิภพประมาณ 400,000 ตัวหากมันบินเข้ามาโจมตีพลังทำลายล้างของมันจะไม่ต่างไปจากลูกไฟที่ระเบิดตัว เซียวยู่หลันเหวี่ยงแขนอย่างรวดเร็วฉับพลันท้องฟ้าก็มืดสลัวพร้อมปรากฏสายอสุนีบาทฟาดพาลงมาอย่างต่อเนื่องสายอสุนีบาทถาโถมโหมกระหน่ำไม่รู้จบสิ้นภายในรัศมีร้อยลี้ ไม่กี่อึดใจฝูงผึ้งอัคคีแก่นพิภพถูกสายอสุนีบาทฟาดสับจนแหลกสลายกลายเป็นจุลธุลี มันเป็นครั้งแรกที่เฉินเซี่ยงได้เห็นการโจมตีของเซียวยู่หลัน นางเป็นผู้บ่มเพาะพลังอสุนีบาตเช่นเดียวกันกับองค์สนมเหลียนทว่าพลังการทำลายล้างของนางช่างน่าพรั่นพรึงอย่างแท้จริงเพียงไม่นานนางก็สามารถทำให้ฝูงผึ้งอัคคีแก่นพิภพหลายแสนตัวกลายเป็นเพียงเถ้าธุลีที่ล่องลอยไปตามสายลม มันยังมีอีกมาก เย่เอ๋อกระตุ้นเตือน แท้จริงแล้วมันเป็นเพียงฝูงแรกเท่านั้นยามนี้ปรากฏฝูงผึ้งอัคคีบินออกมาจากหลุมลึกขนาดใหญ่ลำตัวของมันล้วนปกคลุมด้วยเปลวเพลิงรุนแรงทั้งยังเปื้อนด้วยหยดลาวา ดูเหมือนว่าที่นี่จะเป็นรังของพวกมัน เซียวยู่หลันกล่าวด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยจากนั้นนางก็ใช้พลังเรียกสายอสุนีบาตอันหนาแน่นปกคลุมพื้นที่ทั้งหมดฉับพลันปรากฏแสงจ้าไปทั่วบริเวณจนเฉินเซี่ยงไม่สามารถสังเกตเห็นอะไรได้ เพียงไม่นานฝูงผึ้งกลุ่มที่สองก็ถูกจัดการไปอย่างสมบูรณ์ น่าจะยังมีอีก เซียวยู่หลันย่นคิ้วงามเล็กน้อยเมื่อสังเกตเห็นกระแสพลังที่ก่อตัวเป็นวังวนเหนือตำแหน่งของหลุมขนาดใหญ่บรรยากาศโดยรอบบริเวณนั้นก็มืดครึ้มลง ข้าจัดการเอง เซียวยู่หลันกล่าวแล้วจึงแค่นเสียงอันคมชัดทันใดนั้นท้องฟ้าด้านบนก็ปรากฏสายอสุนีบาตสีม่วงขนาดใหญ่ฟาดผ่าลงกลางกระแสวังวนทะลวงผ่านไปสู่หลุมลึกขนาดใหญ่ ผืนแผ่นดินสะเทือนเลื่อนลั่นปรากฏรอยแยก8ทิศทางโดยมีหลุมขนาดใหญ่เป็นจุดศูนย์กลางและเห็นลาวาไหลแทรกซึมไปตามรอยแยกของผืนดินกลายเป็นดั่งแม่น้ำแห่งลาวาอัคคี เฉินเซี่ยงยืนอยู่ด้านหลังของเซียวยูหลันจึงสามารถสัมผัสได้ถึงอำนาจพลังที่หลบซ่อนอยู่ในร่างอันงดงามนี้ ฝูงผึ้งอัคคีแก่นพิภพไม่หลงเหลือให้ปรากฏอีกต่อไปพวกมันดับดิ้นสิ้นไปด้วยพลังทำลายล้างของเซียวยู่หลันภายในพริบตา สงบแล้วพวกเราเข้าไปได้หรือยัง องค์สนมเหลียนกล่าว เซียวยู่หลันพยักหน้าพร้อมกับนำเตาเทพ6วิธีออกมาแล้วจึงควบคุมให้มันขยายตัว พวกเราจะเข้าไปอยู่ในนั้นหรือ เฉินเซี่ยงขมวดคิ้วพลางถาม ถูกต้องการจะฝ่าพลังความร้อนเข้าไปก็มีเพียงเตาเทพหกวิถีเท่านั้นที่สามารถต้านทานพลังงานความร้อนของแก่นพิภพแห่งนี้พวกเราไม่อาจรู้ได้ว่าหนทางเบื้องหน้าจะมีสิ่งใดทางเดียวที่จะรู้ได้ก็ต้องลงไปด้านล่างนั่นเสียก่อนกล่าวจบเซียวยู่หลันก็เข้าไปข้างในเตาเทพหกวิถีตามติดด้วยเซียวหงเหว่และองค์สนมเหลียน เฉินเซี่ยงเข้าไปในเตาเทพหกวิถีเป็นลำดับสุดท้ายภายในนั้นค่อนข้างอับแสงผนังเตาทั้งสี่ด้านเป็นทองสำริดที่ประทับรูปแบบจิตวิญญาณไว้อย่างหนาแน่นเมื่อเข้ามาอยู่ข้างพร้อมหน้าพร้อมตากันดีแล้วเซียวยู่หลันก็แค่นเสียงเพื่อปิดฝาเตา เมื่อต้องอยู่ภายใต้ความมืดมิดเฉินเซี่ยงก็นำก้อนศิลาเรืองแสงออกมาส่องสว่างหญิงสาวทั้งสามคนนั่งอยู่ตรงกันข้ามเฉินเซี่ยงจึงใช้โอกาสนี้นั่งอมยิ้มพลางพิจารณาใบหน้างามของสามหญิงสาวสลับไปมาอย่างเพลิดเพลิน ยู่หลันเจ้าอันธพาลนี้มีความคิดค่อนชั่วช้าแอบแฝงเจ้าต้องพึงระวังไว้ให้มากข้าเคยถูกมันรังแกมาแล้วองค์สนมเหลียนกล่าวพลางยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ เซียวยู่หลันกำลังควบคุมเตาเทพหกวิถีให้ขับเคลื่อนลัดเลาะไปตามเส้นทางในปล่องภูเขาไฟจากนั้นก็จมลงสู่ชั้นลาวามุ่งสู่แห่งแก่นพิภพ เตาเทพหกวิถีสามารถต้านทานความร้อนระดับสูงได้ดีเยี่ยมเฉินเซี่ยงที่นั่งอยู่ในเตาเทพหกวิถีนั้นไม่รู้สึกถึงการเผาไหม้อันใดแม้แต่น้อย ในแก่นพิภพมีสิ่งใดอยู่ แม้ข้าจะพอรู้มาบ้างแต่แท้จริงก็ไม่เคยได้เข้ามามันเป็นเพียงการสอบถามจากท่านราชบิดาซึ่งท่านราชบิดาก็ไม่ได้บอกอะไรกับข้ามากนัก เขาบอกแค่ว่าแก่นพิภพเป็นสถานที่อันตรายจากพลังงานความร้อนสูงมันไม่ใช่สถานที่สำหรับเข้ามาเดินเล่นเซียวยู่หลันกล่าว แก่นพิภพแห่งดาวเคราะห์ระดับพิภพมีความอันตรายยิ่งแม้ว่าข้าจะเคยเข้าสู่แก่นพิภพทว่าแก่นพิภพในแต่ละสถานที่นั้นจะมีอาณาเขตคล้ายกับโลกที่อยู่ภายใต้แก่นพิภพซึ่งมันแตกต่างกันไปและบางแห่งก็เป็นความมืดอย่างไรก็ตามแก่นพิภพจะมีลักษณะทั่วไปที่เหมือนกันนั่นคือพลังความร้อนที่ห่อหุ้มจนมีลักษณะเป็นลูกไฟขนาดใหญ่เย่เอ๋อกล่าวแก่นพิภพแห่งดาวเคราะห์เสินติ่งย่อมมีอสูรแก่นพิภพคอยปกปัก หากว่าเทวจักรพรรดิเสินตินติ่งสามารถทิ้งขุมสมบัติไว้ที่นี่ได้ก็ยืนยันถึงความแข็งแกร่งของเขามากแล้ว ทางด้านเฉินเซี่ยงก็เคยเข้าไปในแก่นพิภพแต่ยามนี้เขารู้สึกถึงความแตกต่างระหว่างแก่นพิภพแห่งนี้กับแก่นพิภพของแดนสวรรค์ ดังนั้นจึงเลือกที่จะนั่งฟังเงียบๆไม่กล่าวสิ่งใด แก่นพิภพแห่งแดนสวรรค์มีอาณาเขตศักดิ์สิทธิ์ก็ทำให้เขาคิดว่าแก่นพิภพแห่งดาวเคราะห์เสินติ่งน่าจะมีอาณาเขตศักดิ์สิทธิ์เช่นเดียวกัน อสูรแก่นพิภพเป็นสิ่งที่เทพวิญญาณแก่นพิภพให้กำเนิดแท้จริงแล้วเทพวิญญาณแก่นพิภพคืออะไรกันแน่ มันกลับสามารถให้กำเนิดอสูรแก่นพิภพได้จำนวนมากเสียอย่างนั้นเฉินเซี่ยงกล่าวเขาเคยสอบถามกับฮั่วหลินแล้วทว่าฮั่วหลินก็ไม่แน่ชัดนักเขารู้เพียงแต่ว่าเทพวิญญาณแก่นพิภพช่างน่าพรั่นพรึงอย่างแท้จริง เรื่องนี้ข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกัน มันยังคงเป็นปริศนามาโดยตลอด เย่เอ๋อส่ายหัว ความเร็วในการเคลื่อนที่เริ่มช้าลงพลังงานความร้อนรุนแรงขึ้นเรื่อยๆไม่รู้เลยว่าเมื่อไหร่พวกเราจะไปถึงใจกลางแก่นพิภพ เซียวยู่หลันกล่าว นางได้เชื่อมจิตกับเตาเทพหกวิถีแล้ว ฉะนั้นมันก็ทำให้นางสื่อสัมผัสกับพลังงานความร้อนและความผันผวนทางด้านนอกได้ เซียวหยวนปิ่งและพวกพ้องของมันเริ่มเคลื่อนไหวแล้วหากว่าพวกมันไปถึงได้เร็วรวดกว่ามันก็จะเผชิญหน้ากับอสูรแก่นพิภพก่อนพวกเราถ้าเกิดพวกมันผนึกกำลังกันแล้วยังไม่สามารถต่อสู้กับอสูรแก่นพิภพได้ฝ่ายเราคงไม่ต้องพูดถึงเซียวยู่หลันนำเม็ดยาออกมา2เม็ดมอบไปยังเฉินเซี่ยง มันคืออะไรหรือ เฉินเซี่ยงกล่าวถามแม้ว่าเขาสัมผัสกลิ่นของมันได้แต่ก็ไม่อาจรู้ได้ว่ามันเป็นเม็ดยาเทพชนิดใด เซียวยู่หลันยิ้มขึ้นอะไรกัน เจ้าเป็นผู้เชี่ยวชาญการปรุงยาที่เก่งกาจแต่กลับไม่รู้ว่ามันคือสิ่งใดงั้นหรือ มันคือเม็ดยาเชื่อมจิตใจเป็นเม็ดยามหาเทพ ข้าได้ขอให้เทวปรมาจารย์สิกช่วยปรุงมันขึ้นมาซึ่งมันให้สรรพคุณต่อเนื่องถึง10วัน แท้จริงแล้วมันคือเม็ดยาเทพเชื่อมจิตใจเฉินเซี่ยงกล่าวเขาเองก็มีสูตรยาชนิดนี้ในครอบครองซึ่งเดิมทีมันเป็นสูตรยาที่ฟงหยูเจียได้รับมาจากเจดีย์โอสถแห่งวิหารเทพสูงสุดและเฉินเซี่ยงยังไม่เคยได้ปรุงมันสักครั้ง สามารถใช้งานได้ไกลแค่ไหน เฉินเซี่ยงกล่าวจากนั้นเขาก็หยดเลือดลงบนเม็ดยาเทพเชื่อมจิตใจทั้งสองเม็ดเพื่อให้ผลการเชื่อมโยงจิตใจเข้าถึงซึ่งกันและกัน หลังจากได้หยดเลือดลงเฉินเซี่ยงก็ส่งคืนไปยังเซียวหยูหลันทั้งสองเม็ดพร้อมกับนางก็หยดลงเลือดลงทันที มันเป็นเม็ดยามหาเทพสรรพคุณของมันจึงมีระยะมิติที่ไม่จำกัดแม้จะมีระยะห่างไกลกันก็ยังให้ผลเพียงแต่ว่าสรรพคุณยาจะออกฤทธิ์ภายใน10วัน เซียวยู่หลันกล่าวพวกเรากินมันตั้งแต่ตอนนี้หากว่าเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันพวกเราจะยังติดต่อสื่อสารกันได้ด้วยวิธีการนี้ เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้น10วันส่วนตัวข้าคิดว่าน้อยเกินไปพวกเรารออีกสักหน่อยแล้วค่อยกินมันจะไม่ดีกว่าหรอกหรือ ไม่เป็นไรข้ายังมีอีก18เม็ดเราแบ่งกันแล้วหยดเลือดทิ้งไว้เมื่อนับรวมเม็ดยาที่แบ่งกันคนละ10เม็ดก็จะมีระยะเวลาถึง100วันนับว่าเพียงพอแล้ว เซียวยู่หลันกล่าว เฉินเซี่ยงพยักหน้าจากนั้นก็เริ่มหยดเลือดลงบนเม็ดยาที่เหลือเขาค่อนข้างกังวลถึงสถานการณ์คับขันที่อาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อในแก่นพิภพแห่งนี้เพราะว่ามันเป็นแก่นพิภพของดาวเคราะห์ระดับพิภพที่มากด้วยความอันตรายและที่สำคัญยังมีกลุ่มศัตรูทั้ง8ซึ่งล้วนมีพลังมากกว่า90แก่นเทพ เฉินเซี่ยงและเซียวยู่หลันต่างกลืนเม็ดยามหาเทพเชื่อมจิตใจลงไปยามนี้ทั้งสองสามารถติดต่อกันได้ตลอดเวลาเพียงแค่นึกถึงกันเท่านั้นก็สามารถสื่อสารกันได้ที่สำคัญมันไม่จำกัดระยะทาง เตรียมตัวให้พร้อมเซียวยู่หลันกล่าวขึ้นเมื่อนางก็สัมผัสได้ถึงความผิดปกติบางอย่างมีความผิดปกติเกิดขึ้นภายในบริเวณนี้ไม่มีพลังงานความร้อน มันไม่ร้อนงั้นหรือ เย่เอ๋อเร่งถามขึ้นแล้วท่านรู้สึกถึงความหนาวเย็นหรือไม่ใช่เจ้าเองก็สัมผัสมันได้เหมือนกันหรือ เซียวยู่หลันพยักหน้า แย่แล้ว น่าแปลกจริงๆดาวเคราะห์ระดับพิภพไม่ควรมีอายุที่สั้นเช่นนี้พลังงานของแก่นพิภพได้หมดลงแล้วทำให้ดาวเคราะห์เสรินติ่งนี้ไม่สามารถคงอยู่ได้ต่อไปอีก มันจะแปรเปลี่ยนเป็นดวงดาวที่ตายซากเย่เอ๋อกล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจังใจกลางแก่นพิภพจะเต็มไปด้วยความอันตรายจากพลังงานอันมหาศาล ซึ่งสาเหตุมาจากการควบแน่นตัวมันเองคล้ายคลึงกับการควบแน่นเม็ดยาเพื่อบีบอัดพลังงานจำนวนมหาศาลเอาไว้ เมื่อสถานการณ์เป็นเช่นนี้ เย่เอ๋อหันไปสบตาเฉินเซี่ยงเจ้าน่าจะรู้ถึงความอันตรายเป็นอย่างดี เฉินเซี่ยงสูดหายใจเข้าลึกๆเมื่อการควบแน่นมาถึงในระดับหนึ่งจะไม่สามารถสั่งสมกักเก็บพลังไว้ได้อีกต่อไปหากว่ามันยังไม่หยุดการควบแน่นพลังมันก็จะเกิดการระเบิด ดาวเคราะห์เสรินติ่งทั้งใบจะพินาศย่อยยับ ถูกต้อง เย่เอ๋อกล่าวแต่ดาวเคราะห์เสรินติ่งยังเป็นเพียงดวงดาวที่มีอายุน้อยมาก มันเพิ่งเป็นดาวเคราะห์ระดับพิภพเสียด้วยซ้ำไม่สมควรเสื่อมอำนาจถดถอยพลังลงเช่นนี้มันต้องมีสาเหตุอื่นอย่างแน่นอน พวกเราออกไปสำรวจข้างนอกได้หรือไม่ องค์สนมเหลียนกล่าวถาม เซียวยู่หลันหลับตาลงสื่อสัมผัสถึงสิ่งที่อยู่ภายนอกเตาเทพหกวิถีครั้นแล้วจึงลืมตาพร้อมกล่าวขึ้นพวกเราออกไปได้ตอนนี้ด้านนอกกลายเป็นความว่างเปล่าอันมืดสลัวใจกลางส่วนลึกน่าจะกำลังบีบอัดตัวจนมีความร้อนรุนแรงเป็นพิเศษก็เลยทำให้บริเวณนี้กลายเป็นความว่างเปล่า เย่เอ๋อกล่าวถามขึ้นหรือว่าใจกลางแก่นพิภพหายไป แม้ว่ามันจะควบแน่นตัวมันเองแต่อย่างน้อยจะต้องมีกลิ่นอายให้สัมผัสได้บ้าง มันเป็นไปไม่ได้ที่จะเลือนหายไปเช่นนี้ เซียวยู่หลันส่ายหัวพลางกล่าวบริเวณนี้เต็มไปด้วยความมืดมิดอีกทั้งยังมีความเย็นปกคลุมไร้ซึ่งกลิ่นอายของพลังงานอื่นใด ช่างเป็นแก่นพิภพที่แปลกประหลาดยิ่งนักพวกเราออกไปตรวจดูกันเถอะ เย่เอ๋อกล่าวขึ้น
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ